ครับสวัสดีครับน้องๆครับ สำหรับวันนี้รายการ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวนะครับของเราวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่เก้าเมษายนนะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นวันหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์นะครับก็อยากจะมาสื่อสารกับน้องๆนิดนึงครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมา สามสี่ วันมาเนี้ยนะครับปรากฏว่า ในเรื่องของการที่มี คนของเราเนี่ย ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับก็ทำให้ ทางภาครัฐเนี่ยต้องหันกลับมาทบทวนในมาตรการหลายสิ่งหลายอย่างอีกอีกมากเลยนะครับทำให้สงกรานต์ปีนี้เนี่ยพวกเราก็คงจะต้องเอ่อ เที่ยวสงกรานต์หรือว่าไปต่างจังหวัดเนี่ยอย่างที่ต้อง ดูแลกันอย่าง อย่างมาตรการเข้มงวดเหมือนกันนะครับก็ฝากน้องๆด้วยนะครับเมื่อวันก่อนพี่ก็ประชุมผู้บริหารสำนักงานศาลปกครองนะครับแล้วก็ให้แนวทางให้นโยบายไปนะครับบอกว่า น้องๆที่จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ขอให้ พวกเราก็ โหลดแอปพลิเคชัน หมอชนะเอาไว้นะครับจะได้ทราบไทม์ไลน์ของเราแล้วก็ ถ้ากันเหนียวยังไงก็ ไปไหนยังไงก็บันทึกเอาไว้นะครับเป็นข้อมูลส่วนตัวไว้เผื่อถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะได้มีการ ป้องกันควบคุมได้ทันนะครับก็ก็จะมีแอปพลิเคชันอยู่สองส่วนนะครับก็คือว่าถ้าเราไป เข้าไปในสถานประกอบการร้านค้าอะไรต่างๆเหล่านี้เขาก็จะให้เราโหลด แอปพลิเคชันเราชนะนะครับก็ให้ความร่วมมือตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้น้องๆดูแลตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับ พี่ก็ได้ให้มีการเริ่มโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดซึ่งเป็นโครงการที่เรากำลัง ดูประสานงานหน่วยงานต่างๆเพื่อให้ดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรของศาลปกครองของเรานะครับเพราะนั้นก็ เมื่อช่วงก่อนหน้านี้ก็ให้สำนักบริหารกลางเนี่ยทำการสำรวจนะครับว่าทั้งท่านตุลาการข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยมีใครประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนบ้างนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่ทางโครงการนี้เราก็เก็บเอาไว้แล้วก็เมื่อประสานงานหน่วยงานใดได้นะครับที่จะมาทยอยกันฉีดวัคซีนเนี่ยก็เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับพวกเรานะครับเพราะนั้นก็เป็นโครงการดีๆที่พี่จะมอบให้เป็นของขวัญในเทศกาลสงกรานต์ให้กับพวกเรานะครับแล้วก็สำหรับใน วันนี้นะครับก็เป็นวันพิเศษอีกนิดนึงนะครับก็คือว่า ไม่ไม่ไม่ได้มีการนำเสนอของหน่วยงานต่างๆนะครับแต่จะเป็นการ ให้พรกับพวกเราเนื่องในเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ผู้ที่จะมาให้พรก็คือคุณพ่อของพี่เองนะครับท่านคุณพ่อนายแพทย์บุญสมผลดีนะครับซึ่งตอนนี้ท่านอายุ เก้าสิบสอง แล้วนะครับก็ยังแข็งแรงอยู่แล้วก็ท่านก็ยินดีที่จะมา ให้พรให้กับพวกเราแล้วก็ ประกอบกับ เอ็ม วี เป็นเพลง เพราะๆที่พี่กับครอบครัวเอามา ให้พวกเราเป็นความสุขในเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ให้ สโลแกนกับพวกเรานิดนึงในการไปร่วมเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ขอใช้อย่างนี้แล้วกันว่า มอบพรสงกรานต์ไทย กราบด้วยมาลัย ใส่หน้ากากไม่สาดน้ำนะครับก็นะครับให้พวกเรา ดูแลตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็ ไม่ประมาทการจะตกนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์นี้แล้วก็ไปรับพรดีๆจากคุณพ่อนายแพทย์บุญสมผลดีได้เลยครับขอเชิญครับ
สวัสดี พวกเราชาวผลดีทั้งหลาย เนื่องจากสงกรานต์ปีนี้พวกเราไม่ได้ไปสังสรรค์กัน พ่อคุณจึงขอ อวยพรให้พวกเราทุกคน ประสบแต่ความสุขความสำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ แล้วขอ ฝากไว้ว่า สงกรานต์ปีนี้ ขอให้พวกเราจงยึดมั่น ในอุดมการณ์ของเราคือ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อย่างที่บรรพบุรุษของเราได้ยึดถือมาตลอด ก็ขอให้พวกเรา ต่อสู้ต่อไป ตลอดกาลเทิน
แสงดวงไฟส่องเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้า ที่พรางพราว เสียงดนตรีที่คุ้นเคยนำพาให้เรา ได้มาอยู่ตรงนี้
สายลมพัดผ่านเหมือนจะพาให้หัวใจ ได้เคลิ้มไป หันมองใครก็เห็นรอยยิ้มทักทาย อบอุ่นในหัวใจ
ช่วงเวลาดีๆอะไรแบบนี้ มันคงดีถ้าเราจะได้มาเริ่มใหม่ ที่ค้างคาในใจ อย่าเก็บมันไว
เมื่อวานให้เป็นเมื่อวาน
้
ไม่นานอะไรมันก็จะพ้นไป แค่เพียงอีกไม่ไกล
อยากอวยพรจากหัวใจ อะไรที่ทำเธอยิ้มได
Wish you all the happiness ให้คอยู่เรื่อยไป
้ อธิษฐานจากหัวใจ ให้มีรักดีๆอยู่ข้างกายให้เป็นวันที่ดีของเรา ใช้ถ้อยคำจากเสียงเพลงแทนทุกความหมายจากหัวใจ ให้ทำนองส่งความรักแทนคำพูดมากมายเป็นของขวัญให้ไป
ช่วงเวลาดีๆอะไรแบบนี้มันคงดีถ้าเราจะได้มาเริ่มใหม่ ที่ค้างคาในใจ อย่าเก็บมันไว
เมื่อวานให้เป็นเมื่อวานไม่นานอะไรมันก็จะพ้นไป
้
แค่เพียงอีกไม่ไกล อยากอวยพรจากหัวใจ อะไรที่ทำเธอยิ้มได
Wish you all the happiness ให้คงอยู่เรื่อยไป
้ อธิษฐานจากหัวใจ ให้มีรักที่ดีอยู่ข้างกายให้เป็นวันที่ดีของเรา ช่วงเวลาดีๆอะไรแบบนี้มันคงดีที่เราจะได้มาเริ่มใหม่ ที่ค้างคาในใจ อย่าเก็บมันไว้
เมื่อวานให้เป็นเมื่อวาน ไม่นานอะไรมันก็จะพ้นไป แค่เพียงอีกไม่ไกล
อยากอวยพรจากหัวใจ อะไรที่ทำเธอยิ้มได
Wish you all the happiness ให้คงอยู่เรื่อยไป
้ อธิษฐานจากหัวใจ ให้มีรักที่ดีอยู่ข้างกายให้เป็นวันที่ดีอยากอวยพรจากหัวใจ อะไรที่ทำเธอยิ้มได
Wish you all the happiness ให้คงอยู่เรื่อยไป
้ อธิษฐานจากหัวใจ ให้มีรักที่ดีอยู่ข้างกายให้เป็นปีที่ดีของเรา
ให้เป็นปีที่ดีของเรา
อยากอวยพรจากหัวใจ อะไรที่ทำเธอยิ้มได
Wish you all the happiness ให้คงอยู่เรื่อยไป
้ อธิษฐานจากหัวใจ ให้มีเรื่องดีๆอยู่ข้างกายให้เป็นวันที่ดีอยากอวยพรจากหัวใจ อะไรที่ทำเธอยิ้มได้
Wish you all the happiness ให้คงอยู่เรื่อยไป
อธิษฐานจากหัวใจ ให้มีเรื่องดีๆอยู่ข้างกายให้เป็นปีที่ดีของเรา
ให้เป็นปีที่ดีของเรา